I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับ ผมวันนี้ผมก็มาเล่น Nakroth กันนะครับ แต่ทีมเราเนี่ยผมบังเอิญมาเจอกับ Arum เม็ดส้มนะครับผม Arum เนี่ยก็เป็นตัวที่จับแล้วเพื่อนจะต้องตามใช่ไหมผมก็จะเป็นทีมในฝันของ Arum เม็ดส้มคนนี้ครับ ถ้าเกิดเขาจับผมพร้อมที่จะตามเข้าไปทันทีนะครับ ถึงแม้ว่า มันอาจจะมีเข้าไปจับหนึ่งห้าอาจจะตามนะ แหละ <laughs> ก็ขอดูหน้างานอีกหนึ่งทีด้วยกัน ถ้ามันแบบเข้าไปจับแบบเขาอยู่ห้าตัวอย่างเงี้ยคือแบบ มันก็ตามยากนะนายแต่ผมคิดว่า Arum เม็ดส้มอะนะมันก็ต้องมีประสบการณ์ในการจับปะใช่ปะ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็แบบเออจังหวะจงจังหวะจับมันก็น่าจะดูดีอยู่แหละ เกมนี้นะครับผมผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดเราแบบเราเป็น Nakroth Nakroth ที่เวลหนึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แล้วเลนบนเนี่ยมันเป็นมาจ้าที่แบบมันเก่งมากๆอะตอนแรกอะผมก็จะไปเคลียร์ creep กับ offlane แหละ แต่แบบผมคิดว่าถ้าเกิดผมไปเคลียร์เนี่ย น่าจะเจ็บจากมาจ้าอย่างแน่นอน แล้วผมเจ็บจากมาจ้าเนี่ย ป่าผมจะต้องโดนเวทครับ คืออันตรายมากๆมาจ้าเนี่ย อย่าไปเล่นมั่วๆกับเขานะครับผม ไม่งั้นเนี่ยคือป่าแตกครับ offlane อันนี้คือข้อควรระวังในการเล่นกับมาจ้าในช่วงเลเวลหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราไปกันสามคนเนี่ย อ่า ผมคิดว่ามาจ้าไม่น่าจะสู้เราได้ครับ เรา เราจะได้เคลียร์ creep แบบสบายใจเลือดเราก็จะเต็มนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์ creep แล้วเลือดเราครึ่งหลอดอย่างเงี้ย เขาจะเรียก mage กับ roam มาเวทแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าใครมันแอบเอา creep ตัวเล็กผมไปนะ แต่ไม่เป็นไร ผมสี่อยู่ดี แล้วตรงนี้ผมเข้าไปช้อนครับ เขาจ่าย skill ไปแล้วผมก็ โอเค ไม่มีใครตามนะครับ เหมือนว่าจะติด อ่า ติดอ้อยนะตรงนั้น อ่า mage กับ roam เขาเจ็บแบบนี้ผมจะเปิดมังกรไวเลยนะ แล้วเพื่อนอ่ะช่วยหน่อยได้ปะเฟนิก เฟนิกจัง ช่วยหน่อยจ้า เออไล่คนก็ได้แต่แต่แต่ช่วยตีมังกรก็ดีนะเพราะว่ามันมาแล้ว ถ้าผมยังผมยังได้อยู่ ถ้าเกิดโดนลาดนี่คือฮาเลย ถอยนะถอยนะผมเล่นไม่ได้นะ คือเรา ulti แล้ว punish แล้วเลือดเหลือเท่านี้ก็คือ กลับบ้านกลับช่องครับผมฟาร์มฟาร์มต่อครับ Nakroth เนี่ยเป็นตัวที่ต้องเอ่อโฟกัส timing มากๆเลยครับถ้าเกิด creep เกิดเนี่ยก็ต้องรีบมาฟาร์มเพราะตัวของ Nakroth เนี่ยมันจะต้องหาเงินครับเล่นให้รวยนะครับผม นี่รอลาดด้วย ไม่อยากให้ เยน่าเขาได้ไปนะเพราะผมต้องการเงินมากๆเล่น Nakroth ต้องรวยนะครับผมเพราะว่าตัวของ Nakroth อ่ะมันจะเป็นที่ต้องเข้าไปฟันไงมันไม่ได้แบบมี skill ตุ้มตามที่แบบเออแบบใช้ skill แล้วก็แรงอ่ะ Nakroth มันใช้ skill แล้วมันก็ต้องฟันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่ ต้องการของ ulti ไปสไลด์ออกไปสไลด์สไลด์
ของเราถูกโจมตี
โอเค อย่าเวทนะอย่าเวทกันเลย อ่าเดี๋ยวก็จะโดนเวทซะแล้ว รีบตีครับผมรีบตีรีบไปนะตรงนี้ ไปแท็กกลางต่อครับ อยากได้เงิน อยากได้เงินขอเงินหน่อย รีบฟาร์มต่อครับผม
ยังไม่พร้อม
เรามีดูดเลือดนะเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับเราเล่น Nakroth แบบเจอ creep ก็ตีเจอ creep ก็ตีไปเลย แบบถึงแม้ว่ามันอาจจะเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยถ้ามี creep แบบไม่ต้องกลับบ้านครับฟาร์ม creep ไปได้เลยเดี๋ยวเลือดก็มา เขาใช้ skill ไปแล้วนะ ผมติ๊กบอกเพื่อนว่ากำลังไปครับ โอ้ยแล้วเพื่อนโดน ต้องเล่นละต้องเอาละ โห หืม โอ้สวนสวนโอ้มันรวบโอเค คือเพื่อนโดนแล้วเนาะคือมันก็ต้องเข้าแล้วอะ สไลด์โอ้มาจ้า กดผลิตเลยแล้วกัน กูผมยังไม่เกิดนะใช่ปะ อีกอีกเกือบยี่สิบวิครับ ผมเรียกมาจ้ามาบนก่อนไม่อยากให้มาจ้ามันอยู่ในป่าเราเลยอะเราเสียบูแน่อ๋อเยน่าเขาบอกว่าถอยนะครับโอเค จริงๆผมก็ไม่อยากตีหรอกเพราะว่าผมอยากได้บูผมมากกว่า ถ้าเกิดเสียบูไปผมจะเล่นยากนะครับฟาร์มก็จะช้าด้วยแต่มาจ้าเนี่ยมันมันเคลียร์เลนเสร็จแล้วอ่ะคือมันรีบเข้ามาแน่นอน แต่ว่าผมมีผลิตนะไม่ต้องห่วง ปึ๊บไปแล้วจู้ อาจจะเล่นก็เล่นอ่ะนะ ผมยังไม่เล่นกับมาจ้านะตอนนี้นะ damage ผมไม่พอที่จะฆ่าเขาแน่นอน เจอกับมาจ้าเนี่ยมันต้องแบบ เล่นเข้าเข้าออกนะเราอย่าไปตีกับมาจ้าสุดนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราตีสุดเนี่ยเราตีสู้ไม่ได้แน่นอนมาจ้ามันตีแรงกว่าเราแล้วมันดูดเลือดด้วย แล้วแถมมาจ้าเดี๋ยวนี้ห้อยรูนดูดเลือดอีก เล่นพลังแฝงโล่อีกดูดเลือดยับนะครับ ไปเพื่อนบวกแล้วไปจับแล้วนะ เออเราเข้ามาช่วยแล้วครับผม ชึบออกมาก่อนอุ้ยได้นะได้นะ อ่าสไลด์ติดไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไร ยังมีกระโดดครับผมแล้วเก็บงานให้ แล้วจังหวะนี้ไหลหรือเปล่าฝั่งนู้นตายสามผมไหลเข้าป้อมเลยครับผมตีป้อมครับ ถ้าบูเกิดก็จะฟินมากๆแบบนี้รวยแบบนี้รวยมีคีปไปถึงเวฟด้วยโอ้โหสบายใจละ หวานเจี๊ยบครับผมช็อตนี้ บูขึ้นนะดิ รีบตีรีบไปขโมยบูผมไม่รู้นะผมไม่รู้ไม่ชี้ผมจะตีบูผมจะตีบูกบมาแล้วไงต่อผมตีเด้ตีตีตีผนิตมีพร้อมพร้อมทุกอย่างครับขโมยแล้วหนีครับแล้วเข้ามาช้อนครับตรงนี้ โอ้แล้วโดนโขกครับ สไลด์ออกมาแล้วมีจับมีจับมีจับแบบนี้ก็ต้องตีครับผม เข้าเข้าออกออกครับนาคอสสเต็ปแมลงวัน แมลงวันมันจะแบบพยายามแบบมันจะวนเวียนอยู่รอบตัวเรานะครับอ่าเราเล่นนาคอสก็ต้องใช้สเต็ปนั้นนะ เข้าเข้าออกออกอะชึบออกมาเฮ้ยโดนรวบไม่เป็นไรโดนรวบเข้าไป แล้วยังไงต่อมาดิอุ้ยชึบออกมาก่อน อ่ะมันตามมาผมฟันหนึ่งทีโยกมาครับ รอจังหวะเขากลับมาแล้วฟัน และเข้าไปแทงเรียบร้อยเจอสเต็ปแมลงวันเข้าไป วุงวิงวุงวิงอยู่ข้างหูอ่ะ อ๋อเป็น Broken Spear ต่อเลยนะครับ แล้วก็ตี dark ได้เลย ไม่น่าจะมีใครมารบกวนจิตใจเรานะครับ อ่าเขาเปิดบอร์ดมาแล้วโอ้ ไม่มีผนิตอะดิจึ๊บจึ๊บไม่ได้ โอ้ผนิต cooldown นิดเดียว เฮ้ย โอเคผมว่าผมน่าจะต้อง ไปละไปฟาร์มเลยอ่ะกีบล่างก็ชน อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะเล่นคืออยู่เล่นต่อไปก็อาจจะไม่ได้อะไรละ แยกตัวออกมาดีกว่า กีบล่างต่อเลยครับยืนรอ carry แป๊บหนึ่งครับผม อย่ารวยคนเดียวครับมีอะไรดีๆก็ต้องแบ่งเพื่อนด้วยนะ แล้วบูเกิดครับผนิตไม่มีแล้วแต่จะเอาอะ ไม่รู้มีใครอยู่ไหมแต่จะเอาว่าเพื่อนเราพร้อมโซนให้อยู่ผมตีผมตีตีเรียบร้อยครับออก นี่ก็ขโมยแล้วหนี
The light of my stellar core.
อ่าเดี๋ยว dark level สองจะขึ้นนะครับเอ้ยอะฟึบอะฟึบชึบ
Fall the stellar core.
ไม่ถึงไม่ถึง ชึบตีออก เรียกว่ารอจังหวะแล้วก็เข้าไปตีใหม่
Magic is about making the impossible
เราต้องแบบหน่วง skill ด้วยนะ เข้าไปแล้วควรจะต้องมี skill ไว้ออกด้วยไม่ใช่แบบใส่สุดนะครับผม เขา skill แล้วผมก็เข้าเด ชึบโอเคไม่ถึงไม่เป็นไรถอยมา เราเอาป้อมกลางได้อยู่นะเขาไม่มี roam อ่ะ ฝั่งนู้นอยู่บนสองคิกซี่กำลังเดินมา คลิปกลางกำลังจะเข้าครับผม ผมฟันให้ได้ทีหนึ่งอ่ะ
I will
โอเคฟันทีหนึ่งแล้วไปละ เอาตังก่อนไปด้วย แล้วไปเอา dark กันดีกว่าเพื่อนปะ มีผลิตพร้อมครับผม เราคิดว่าฝั่งนู้นไม่น่าจะมาปะ เราโซนพร้อมกว่าเรามาก่อนอ่ะฝั่งนู้นน่าจะเลือกที่จะปล่อยนะผมว่า ไม่น่าจะวัดนะ โอเคกดผลิตไปเลยมัวซั่วๆไปเลยทุกคนไม่ต้อง คือ ผมรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะได้นะครับผมคือยังไงก็ได้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเราโซนไปแล้วผมคือผมก็เลยแบบไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่สำหรับการกดผลิต รีบรีบรีบตีรีบรีบไปครับผม อ้อยอยู่ล่างผมว่าเราไปจับอ้อยได้นะ เฮ้ยเจอมาจ้ากำลังตีอยู่คนเดียวเหงาเหงาอ้อยอยู่งี้หรือเปล่า เพื่อนมานะ โอเคได้หนึ่ง ulti มาครับผมแต่ว่า ulti มาจ้ามันก็ cooldown แป๊บเดียวนะ รอครับ เฮ้ยอ้าวจับเอาจับก็โดน จับปุ๊บตายปั๊บ มันดูด damage ผมว่ะผมเข้าไปป่วนหนึ่งที แล้วมันกระโดดตาม skill หนึ่งมันมาครับแล้วฝากด้วยครับผมเฟนิก ตายปะเอาไม่ได้ โอ้สับไปซื้อมาให้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าได้ดันป้อมครับผมคือถ้าเราแบบไม่มีอะไรจะต้องทำใน fight แล้ว ulti ไม่มี skill ไม่มีเลือดไม่มีก็ถอยมาครับแล้วก็แยกไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยคือผมผมเล่นใน fight ครบแล้วผมก็แยกตัวออกมาแบบทำเลนนะครับผมเนี่ยเล่นนาคอสก็ประมาณนี้ นาคอสเป็นตัวที่มีมี mobility สูงครับเราต้องใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ oh my god ผมตายแน่นอน โหกะจะไปเก็บคิกซี่เดินหลงหลงไม่หลงอะดิมีกบมาด้วย โหแล้วตรงนี้โอเคน่าอยู่นะ หลังจากที่ตายไปสองอ่าหลังจากที่ตายไปตัวหนึ่ง เกมยังดูดีอยู่นะผมว่าเพราะว่าเราได้ป้อมล่างมาหนึ่งป้อมโอเคอยู่ พยายามแบบเดินเก็บสวยให้หมดเลยเจอ creep ก็ฟาร์มครับ เราปล่อยเลสไว้ให้ carry เลยนะครับผม โอเค เราฟาร์มแนวตรงขึ้นมาครับเพราะว่าเลนบนเนี่ยมันไม่มีคนมาผมก็ก็เลยแบบตี blue เสร็จผมขึ้นมาป่าเขาเลยนะครับ มาเก็บทรัพยากรฝั่งตรงข้ามด้วย ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจนลงส่วนส่วนส่วนฝั่งเราเนี่ยรวยขึ้นนะครับ อ่ะ skill skill แล้วขอเข้าไปหยอกหนึ่งทีละกัน นะคอสเต็ปแมลงวันเนี่ยผมมันก็ต้องเล่นประมาณนี้นะ จึบชับเข้าไปแล้วก็ตีออกตีออก
Stellar core only takes two steps.
ไอ้หัวอยู่ตรงกลางนะครับอุ้ยอ่าเพื่อนเราโดนนะเด็
Star soil.
ไม่น่าจะได้ทุกคนคิกซี่เขายังมียกอยู่ เพื่อนเรียกตี dark นะครับแต่มีคนโดนนะเดคนเราไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะ
Magic
เราลองตีเรียกดูไหม
the impossible happen.
มาละ ผมมีผนิตอยู่นะ ตีผมพร้อมโอ๊ยโอ๊ยโอ้ โอ้มัวแต่เลื่อนจออ้อยมันมาจังหวะสองเคาะแล้วโดนสองเคาะเลยดิกึ้งกึ้งอย่างเงี้ยหัวแตก เราเสีย dark ไปด้วยนะทุกคน เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่สถานการณ์
The stellar core. A surprise that's both unexpected and brings a knowing
ช่องเราก็ไม่ได้มีคลิปนาคอสมานานแล้วนะปกติเนี่ยผมก็ ก็เล่นนาคอสอยู่นะแต่ว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่า ลงนาคอสไปแล้วคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่เลยครับผมส่วนมากช่องเราเนี่ยก็น่าจะแบบไม่ค่อยมีชายแท้เท่าไหร่นะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมีคนดูคลิปแบบตัวผู้ชายเท่าไหร่แต่ว่าเกมนี้มีโอกาสได้เล่นครับก็เลยอยากทำคลิป เผื่อมีใครคิดถึงนาคอสผม ยังไงก็ฝากดูกันด้วยแล้วกันนะครับ เปิดเปิดว่างๆไปก็ได้แบบเปิดฟังเสียงก็ได้นะครับผม
I don't revel in applause,
<laughs> หรือไม่ชอบฟังเสียงปิดเสียงไปเลยแต่เปิดไว้ก็ได้
Stellar core
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
inspires me further.
อืม เฮ้ยกบนะ เฮ้ยอ้อยปะในพุ่มมันอะ เวน่าเรามาแล้วผมตรงนี้ แล้วผมช้อนให้เอ้ย
To uncover the truth behind magic
ช้อนไม่ ได้ หนอกไปได้เลยครับ
will only lead to losing one.
เล่นไฟนี้แล้วกัน อ่ารุดเดี่ยวโรดันดี้เหรอจ๊ะ ขอฟันขอฟันหน่อยดิโอ้ไม่ขี้เลย อือโอเคสวย คือถ้าไม่ได้ damage จากเฟนิกซ์เมื่อกี้นี้ผมน่าจะตายไปด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนจะต้องถอยนะ เพื่อนจ๋าถอยมาเถอะ อารัมเรายังจับอยู่ครับตรงนั้นจับไม้จับมือเอาให้คุ้มเข้าไปไหนก็ได้เข้างานแล้วก็ต้องจับให้คุ้มใช่ไหมล่ะ ผมมาช่วยแล้วครับผมมาช่วยแล้วครับพี่อารัมเม็ดส้ม นี่แน่เอ้ย ออกมาก่อนแล้วกลับไปใหม่ แล้วสไลด์สองเข้าไปปาดแปดเข้าไปตรงนี้ หนึ่งคิวครับผม เลือดต่อเลย เฮ้ยคลิปกลางเข้าต้องรีบละต้องรีบละเดี๋ยวกลางแตก ตอนนี้เรายังเปิด เปิดก๊อตไม่ได้นะ แต่ว่าเยน่าไปไปดูงานให้ละ
Curtain of the stars.
หายหมดเลยดีฝั่งนู้นน่ะ มีปะไม่มีนะ โอ้ เอาละจับครับ จับผมก็เติมมาดิ ไปต่อ อ่าว่าแล้วว่ามันจะต้องมีคนคือผมน่าจะเชื่อในเซนส์ตัวเองอะแต่แบบมือไปแล้วไง
Return it
ถอย
to them.
ระวังพุ่ม
เมื่อกี้มีมาจ้าอยู่ข้างบนนะ ผมสู้กับมาจ้าตรงๆไม่ได้นะ แบบต้องต้องโป๊ก่อนนะ เจอมาจ้า ไปตีตรงๆนี่สู้ไม่ได้ครับผม
I will redefine the rules of dimension.
นี่นะหนึ่งที มาจ้ามีอมตะด้วยแบบต้องต้องโป๊ให้เขาแบบ ใช้ skill เยอะๆก่อน บ้านจะแตกก่อนนะดิ กดผลิตไป แล้วจูออกมา โอ้โห โอ้โห นี่ดูโดนยิงทีเดียวเนี่ย ไม่ได้ว่ะ ผมทิ้งบนไม่ได้ว่ะ โอ้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ชี้หน่อยได้ปะ ชี้หน่อย ไม่ชี้เลยวะ เอ้ยอ่ะโดนนะ โดนนะ หนอกไปแล้วทุกคน ผมว่าเราน่าจะเอาตายนะ เลือดน่าจะหกสิบเปอร์ป่ะ ถ้ามาอีก ถ้ามาอีกผมเอา ผมเอา ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วนะมาจ้า ผมเตือนแล้วนะ ว่ามาอีกผมโดนผมแน่ อย่ามาแหย่มกับถิ่นเสือ
The shining starlight's the best form of applause and cheers.
อย่าบนก่อนทุกคน ป้อมจะพังแล้ว เฮ้ย กดดับวิกแล้วติ แล้วฟันสวนเข้าไปช็อตนี้ สามพันเจ็ด ล้มไปเลย คือเมื่อกี้เนี้ย อ่า การหน่วง skill สองเนี่ย ก็ช่วยในเรื่องของ combo กับ combo กับดาบแดงให้ดีนะครับ เพราะว่าดาบแดงเนี่ยยิ่งเลือดน้อยมันจะยิ่งแรงใช่ป่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโดน damage จาก skill ulti เรามาแล้วเนี่ยครับผมเลือดเขาจะไม่เต็มหลอดอ่ะ แล้วการที่เราหน่วง skill สองไว้แบบนั้นอ่ะ แล้วตอนที่เราปาดปลืดอ่ะ ตอนที่เลือดเขาลดอ่ะ มันจะแรงมากๆนะครับผม แต่ปกติเนี่ย อ่า step นี้มันก็เอาไว้เล่นแบบจังหวะเข้า fight ได้นะ ถ้าเกิดแบบ เราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ซี ซี เยอะๆใช่ป่ะ เราสไลด์ skill สองเข้าไปแล้วเราก็ยกด้วย skill หนึ่งแล้วเราก็กด ulti นะครับ เราจะยังไม่ปาดด้วย skill สองนะครับผม ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเราปาดด้วย skill สองเนี่ย เรามีโอกาสที่เราจะโดน ซี ซี ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปยกแล้ว ulti เลย เพราะว่า ulti ของนาคอสเนี่ยมันจะกัน ซี ซี ด้วยนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ย skill อันตรายมันมีแค่คิกซี่นะครับผม ถ้าเกิดแบบคิกซี่ยกแล้วผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แบบ อ่าใช้ step นั้นก็ได้นะครับผมแบบเพ้นเข้าไปกระโดดเข้าไปฟัน ฟันตอดเลือดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือกบ กบ skill ไปแล้ว flick เหรอ น่าจะ flick นะ ปาดหนึ่งทีแล้วไป เอ้ย เอ้า ไอ้นี่ยังไงเนี่ย มาล้วงเพื่อนเราเหรอ แล้วรอปาดแปดเข้าไปครับตรงนี้ ไม่ขี้ครับ อุ้ย แต่ตรงนี้ขี้เข้าไป สองพัน มาจ้าหนีเลย ไม่มี skill จับเราครับผม เราก็ยั่วหน่อย ยั่วโมโหหน่อย เอ้ย กบรวบมารวบแล้วก็โดนเลยดิ รวบแล้ว รวบแล้วก็โดนนะดิครับ ไปแล้วจับ แล้วจับ เราก็ต้อง สอนดิ โอเค จี จี ครับ เป็นเด็กเราตีบ้านให้ละ ก็เป็นเกมที่สนุกนะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เล่น Nakroth มาแบบ นานมากๆแล้วอ่ะเออคือพอได้เล่นแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออสนุกดีนะตัว Nakroth แต่ว่ามันก็สนุกในเกมที่แบบ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีตัวแบบซีซีหนาไม่ได้มีตัวแก้เราสักเท่าไหร่นะครับฝั่งนู้นเนี่ยมีแค่คิกซี่ตัวเดียวเลยที่แบบเราที่ที่เราจะต้องระวังถ้าเกิดเขายกไปแล้วก็ ไม่มีอะไรน่าระวังแล้วครับอ่ะเกมที่แบบไม่มีตัวจับ Nakroth Nakroth มันก็แบบจะเล่นง่ายประมาณนี้เลย นะครับผม เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ damage เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำ damage ยี่สิบบวกนะเกมนี้ใช่ปะ damage ยี่สิบหกนะ damage นำหนึ่งเลยนะครับผมก็เป็นเกมที่เราได้เล่นง่ายนะ Nakroth ฝั่งผมไม่ค่อยมี skill จับเรานะครับแล้ว Arum เมส้มเราเนี่ยคือก็จับได้ดีนะในหลายจังหวะเลย Arum เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ขู่อ้อยกับ อ้อยกับมาจ้าได้ดีมากๆมาจ้าเนี่ยมันจะพิวไม่ได้เลยถ้าเกิดมันเจอกับ Arum มันจะแบบเล่นมั่วไม่ได้เลยอ้อยเหมือนกันครับโหนเข้ามั่วเนี่ย Arum สามารถจับระหว่างโหนได้เลยนะครับไม่ต้องลงจอดกดจับได้เลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบอ้อยไม่ชอบมากๆเลยนะครับโอเคแต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ